Felicia ägg.
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ
Bara lite.
ตื่นมาคุณพ่อมาทำอาหารเช้าให้กินนะคะ
Jag vill ha smör. Smör. Jag gillar smör.
อาหารเช้าฝีมือคุณพ่อค่ะ
Det är bra att det kommer smälta.
ไข่ดาว ขนมปัง อ้าวพี่เลียวพ่อฟอทำไมไม่เอาอันนั้น
Varm choklad.
มา
Varm choklad. Jag vill ha varm choklad.
จะเอาวามโคกลอดเหรอ
Mm. Mm. Jag vill ha varm choklad.
จะเอาช็อกโกแลตร้อนนะ
Varm choklad. Yeah.
แย่ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ตื่นมาเช้านี้คุณสามีก็ตื่นมาทำอาหารเช้าให้กับครอบครัวได้รับประทานกันอีกแล้วนะคะ คุณสามีของสาจะไม่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์นะ จะน้อยมากที่เขาจะไปทำค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็คือให้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่เลยค่ะ ระหว่างที่กินอาหารเช้าคุณพ่อก็ถามลูกๆว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน เราจะทำอะไรกัน สาอยากจะบอกว่าสาไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนเลยนะ ส่วนพี่ลีโอก็ไม่อยากออกเลยค่ะ แต่ด้วยความที่คุณพ่ออยู่บ้านอย่างนี้เขาก็อยากจะพาเราไปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เขาอยู่บ้านไม่ติดบ้านจริงๆนะทุกคน สามารถสังเกตดูแล้วว่าครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวที่อยู่ไม่ติดบ้านกันนะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่ได้เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ เวลาที่เราอยู่บ้านเราก็จะพากันออกไปข้างนอกเสมอๆเลย สาก็เลยมาสังเกตว่าการท่องเที่ยวของเราทุกที่ที่เราไป ถึงแม้ว่าโรงแรมจะน่าอยู่แล้วก็แพงขนาดไหนมีหลายๆอย่างให้ทำในโรงแรมส่วนมากเราก็เลือกที่จะไปตะลอนตะลอนกันข้างนอกมากกว่าค่ะ สาก็เลยมานั่งคุยกับคุณสามีว่า จริงๆเวลาที่เราไปเช่าโรงแรมที่มันมีราคาที่สูงแล้วก็มีทุกอย่างให้เราทำในโรงแรมได้ ส่วนมากเขาไปอยู่ในโรงแรมแล้วก็ทำกิจกรรมในโรงแรมกันนะคุณสามี อันนี้สิ่งที่สาคิดนะก็คือดูจากเพื่อนของสาที่เขากลับไปเที่ยวเมืองไทยแล้วเช่าโรงแรมที่มีราคาที่สูงอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ออกไปข้างนอกตะลอนตะลอนเหมือนพวกเราอย่างนี้นะ อย่างตอนที่เรากลับไปเมืองไทยคราวที่แล้วก็คืออยู่กรุงเทพราคาห้องตรงนั้นคือแพงมากนะทุกคน แต่พวกเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ห้องจนสารู้สึกเสียดายเงินที่เราจ่ายไปในแต่ละคืนเนาะ ก็เลยมานั่งคิดดูค่ะทุกคน สาคิดว่าครอบครัวเราจะติดออกไปข้างนอกมากกว่าที่จะอยู่ที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย สาก็เลยมาคุยกับคุณสามีว่าคราวหน้าที่เราไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ไปเที่ยวที่จ่ายราคาที่สูงๆแล้วมีสถานที่ต่างๆให้เราได้ทำกิจกรรม เราทำกิจกรรมอยู่ในโรงแรมดีกว่า ไม่ต้องออกไปข้างนอกแบบสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าให้เด็กๆได้มีความสุขอยู่ในโรงแรม แทนที่จะแบบว่าไปตะลอนตะลอนแล้วก็เหนื่อยไม่อยากทำอะไรแล้วกลับโรงแรมก็อยากจะนอนอย่างเดียวอะไรอย่างงี้น่าจะสนุกมากกว่าค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็จะได้ว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่ก็คุณสามีเขาก็ เขาก็มีความคิดของเขาสาถึงบอกว่าเราสองคนความคิดของเรามันคนละขั้วค่ะ แต่ก็พยายามปรับจูนใส่หากันค่ะนั่นแหละค่ะสาก็เลยตอนนี้ก็คือพยายามที่จะคุยกับคุณสามีนะ ถ้าพาเราไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่กรุณาพาเราอยู่โรงแรมบ้างทำกิจกรรมว่ายน้ำในโรงแรมบ้าง แทนที่จะพาเราไปข้างนอกตลอดเวลาอะไรอย่างนี้เนาะมันเสียดายค่าโรงแรมนะ ค่าโรงแรมไม่ใช่ถูกๆนะ แต่ละสถานที่ที่เราไปอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าไปโรงแรมที่เมืองไทยที่มีราคาที่สูงๆหน่อยแล้ว เขาก็จะมีแบบสถานที่ต่างๆ ให้เราได้ใช้บริการในโรงแรมอ่ะ ตรงนั้นอ่ะสาอยากจะมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างค่ะ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ยไม่เคยมีเลยนะ มีแต่แบบไปเช่าแล้วก็พากันไปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ สุดท้ายก็คือได้แต่นั่งบนรถแล้วก็พากันไปเดินนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแล้วก็กลับมาที่พักอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าคราวต่อไปสาก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้บริการในสถานที่ที่เราไปอาศัยอยู่ให้มากกว่าเดิมเนาะสาก็เล่าความรู้สึกของสาให้ FC ฟังนะ แบบว่าสารู้สึกยังไงอะไรยังไงในตอนนี้เนาะแต่ก็ต้องคุยแล้วก็ปรับจูนกับคุณสามีแหละค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังคงยึดติดในแบบของเขาอยู่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะออกจากบ้านอีกแล้วค่ะ เราคุยกันไปคุยกันมาบนโต๊ะกินข้าวก็เลยได้ผลสรุปว่าเราจะพากันไปที่เวสเตอโรดค่ะ ก็ไปทำอะไรที่เวสเตอโรดไม่ได้ไปทำอะไรแล้วค่ะ ไปขับรถไปเล่นไปดูแค่นั้นแหละค่ะ จะไปที่ห้างกันเนาะ แล้วก็คือไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนจริงๆ สแกนดิเนเวียนก็ไปจนเบื่อแล้วค่ะ คุณสามีก็เลยพาเรามาที่เวสเตอโรดค่ะ เราจะไปเดินเล่นกันนี่แหละ ก็ตามครอบครัวเราไปได้เลยค่ะสำหรับใครที่ยังอยากจะเดินทางไปกับครอบครัวเราอยู่ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันไกลมากนะ จริงๆ หาเรื่องขับรถเล่นไปงั้นแหละทุกคนค่ะ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษนะ มาเล่นกันเฉยๆ วันอาทิตย์ พี่ลีโอไม่อยากออกจากบ้านเลย แต่ก็โดนบังคับให้ออกมาจนได้นะ ก็มาเดินเล่นมาหาอะไรกินกันเล็กๆน้อยๆค่ะ ขนมอะไรอย่างเงี้ยสาบอกว่าคุณสามีต้องเลี้ยงขนมฉันนะ พาฉันมาอย่างเงี้ย ว้า นี่เจี๋ย อุ้ยทำไมมีหลายอย่างจังเลย นี่ร้านโฮเอ็มแม่อยากไป ถ่ายให้ดูห้างที่นี่นะ ปกติถ้าเรามาบ้านของคุณลุงเพื่อนของคุณพ่อของคุณพ่อคุณแม่ของคุณสามีเขาอยู่กันที่นี่ค่ะส่วนมากถ้าเรามาหาแกเราก็จะมาพักกินอาหารที่อีเกียค่ะอีเกียก็ติดกับตรงนี้เลยเนาะเมื่อกี้ที่ซัดก่อนที่เราเข้ามา แต่ว่าเราไม่เคยมาเดิน ในห้างแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามาที่อีเกียก็มาที่อีเกียเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็เนาะเป็นวันดีๆที่เราถือโอกาสมาเดินเล่นกันค่ะ กับครอบครัว เมื่อวานไปร้าน เมื่อวานไปที่ห้างสแกนดิเนเวียนตอนที่ คุณพ่อคุณลูกเขาดูบอลกันค่ะ สาวก็ไปที่ห้างซาร่าเนาะ ได้รองเท้ามาด้วยนะ ช่วงนี้เทศกาลกินไข่นะคะ โอ้ลิเซีย That can be hard then. ซื้อกระต่าย
Jag läste
ที่คาดผมหูกระต่ายให้ลูกนะ
skola hela helt själv.
อาทิตย์หน้าจะเป็นเทศกาลกินไข่นะทุกคน
Jag vad den handlar om som alla
Jag vill ju
måste göra. Jag vill ha
อุ้ยได้อะไรเยอะแยะเลย
Jag ska ta tomat, potatis, tomatismos, köttbullar.
โอเคไปค่ะป๊าป๊าไปแล้วนู่นน่ะ ไปกินอาหารกลางวัน ฮะ
Här är Elsa.
โอเค Vad har du så många saker i påse? เอ๊ะ เราจะไปกินอาหารกลางวันที่อีเกียกันนะคะ
Och den där nallen har.
Köttbullar.
Lägger tillbaka sin bok. Han har nog på det. Mamma, jag har ont i min hår.
อร่อยไหมลิเชีย อร่อยไหมคะ อร่อย
No. Yeah.
Nu kan köra den samma du. Har du lärt henne?
Ja, lite större bara. Det är därför att man.
Är du större?
ช่วงนี้จะเป็นธีมของไข่นะคะ
Jag ska visa på monstren.
ไหมเหลืองเต็มเลย
Här är monstren. Här på monstren på min telefon här.
โอเค ไปค่ะ
Jag har inte kort på det.
บ้านกันค่ะ ไม่ได้อะไรเลยได้เดินเดินเดินอย่างเดียวเลยค่ะ ก่อนที่พวกเราจะกลับบ้านกัน คุณสามีก็พาพวกเราขับรถวนชมเมืองเวสเตอโรดเล็กน้อยนะคะ จริงๆ เมืองนี้เราก็มาบ่อยอยู่ค่ะ อย่างที่สาบอกว่ามีคุณลุงเพื่อนของคุณพ่อกับคุณแม่ก็อยู่กันที่นี่ค่ะ เราก็เลยจะมาที่นี่บ่อยพอสมควรค่ะ กลับมาถึงบ้านด้วยความที่เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ค่ะ บ้านก็จะรกพอสมควรนะ สาวก็เลยบอกอลิเซียให้ช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านหน่อย ส่วนพี่ชายทั้งสองคนก็พากันไปเล่นเกมไปดูทีวีอยู่ค่ะ ก็มีอลิเซียนี่แหละที่มาช่วยสาทำความสะอาด เขาก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ สาก็ให้ลูกดูดฝุ่น แล้วสาก็ไปเก็บจานอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ เขารู้สึกว่าเขาสนุกที่เขาได้ช่วยทำค่ะ ก็อลิเซียเขาดูดฝุ่นในห้องครัวเสร็จแล้วเขาก็ไปดูดตรงห้องรับแขก ห้องนอนของพวกเราด้วยนะ ไปทางนู้นสาบอกว่าเอาไปดูดทางนู้นด้วยก็ได้ เพราะว่าผมแม่ร่วงเต็มพื้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ทำค่ะทุกคนเขามีความสุขที่ได้ช่วยนะ ก็ฝึกเอาไว้ตั้งแต่เด็กก็ดีเหมือนกันค่ะ โตไปก็จะได้ทำเป็นทุกอย่างเนาะค่ะ แล้วคลิปในวันนี้ของครอบครัวเราสาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมคลิปของครอบครัวเราค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน ยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ วาดอะไรมาคะ <laughs> แต่ละวันไม่รู้วาดอะไรมานักหนานะคะทุกคน ค่ะ
Här spöket. Wow.
แล้วก็วาดเสร็จวิ่งมาวางไว้เสร็จแล้วก็วิ่งไปค่ะ
Det här är spöket som man måste så.
Jättefin เก่งจังเลยค่ะ ลิเซียสวัสดีค่ะสวยๆกันได้ไหม
สวัสดีครับ Så där gör man när man nu måste det.
อ่าฮะ ทำยังไงสวัสดีสวัสดีทำยังไง
Där. Okej. Så där gör man.
<laughs> แล้วทำอะไรล่ะ
Där gör man. สวัสดีครับ
ยังไงล่ะ โอ้ยทุกคน สูงมาก <laughs> เริ่มสูงแล้วตัวยืดแล้ว ไปแล้วอลิเซีย จูฮู <laughs> ว้าย
Jag kan ha sådär.
โอ้ยตัวยาวแล้วค่ะ